สวัสดีครับ คุณอยู่กับช่อง Dobung นะครับผมถ้ายังไม่ได้กดติดตามกดติดตามให้ผมหน่อยนะ กดแชร์ให้ด้วยคลิปนี้ วันนี้มันเป็นวันเขาเรียกว่าอะไรอะวันหยุดของคนประเทศอิสราเอลครับ เป็นเทศกาลเรียกว่าสุโคตสุโคต มันเป็นการรำลึกถึงตอนที่ว่าชาวอิสราเอลนะครับเขาอพยพมา สู่ประเทศเนี้ยเดินทางข้ามทะเลทรายอียิปต์มา แล้วก็เขาจะมีการพักแรมกัน ก็คือสร้างกระท่อม สร้างกระท่อมเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรวะ สร้างกระท่อม เวลาพักตอนเย็นอย่างเงี้ยกินข้าว เพราะฉะนั้นคนที่เนี้ยช่วงเนี้ย เขาจะกินข้าวในกระท่อมกัน ไม่กินในบ้าน ไม่กินในห้องครัวนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นวันหยุดเลยเต็มวัน ซึ่งวันหยุดประเทศนี้ที่ผมเคยเล่าไปทุกอย่างมันปิดหมด ร้านค้าใกล้ๆนี้ก็ปิด ผมก็เลยไม่รู้จะกินหนมอะไรก็นี่ครับ กระปุกออมสินผมเดี๋ยวจะพาไปหยอดขนมในโรงงานเนี่ยมันมีตู้หยอดขนมด้วยเดี๋ยวพาไปชมนะ ในโรงงานผมก็จะมีนายจ้างเขาจะทำตู้หยอดน้ำหยอดขนมไว้ให้ ใครทำงานมีเหรียญก็มาหยอดได้เลย นี่เหรียญกระปุกออมสินผมเหรียญสีทองนี่คือเหรียญสลึงนะครับ เขาเรียกว่าเหรียญอังกะรุตอังกะรุตภาษาฮิบรูนะ เหรียญอังกะรุต เดี๋ยวโชว์ให้ดู นี่เลยนี่เลย นี่เลยครับ ตู้นี้เลย มีน้ำอัดลม พวกน้ำนี่กระป๋องละ5เชคเกล โค้กนี่ Energy Drink XL นะครับ feel ประมาณ Red Bull กระป๋อง เขาเรียกว่าอะไรวะ M100 คาราบาวบ้านเราครับ แต่ว่าซ่ามีโซดา มีซ่ามันซ่ามันไม่เหมือนที่เป็นขวดบ้านเรานะบ้านเราไม่ซ่าใช่ไหม ก็อันล่างเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ครับ ถ่ายไม่ได้นะครับ ให้ดูแว็บนึงแล้วกัน เดี๋ยวมันผิดกฎ จุ๊บจุ๊บนะแค่นี้พอนะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ข้างล่าง แล้วขนมก็5 บาทเหมือนกัน ไม่ใช่5 บาทสิ5เชคเกล นะครับ มาเดี๋ยวผมจะหยอด ไอเหรียญเนี่ยกระปุก คือเวลาเราไป ซื้อของตามร้านค้าอะไรพวกนี้ครับ ที่นี่เขาจะทอนมาเป็นเศษสลึงด้วย ซึ่ง1เชคเกลที่นี่มันเท่ากับ10 บาทใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น1สลึง1อังกะรุต1สลึงของที่เนี้ยก็เท่ากับ1 บาทถูกต้องไหม นี่ผมให้ดูเหรียญนะ นะครับ เนี่ย เหรียญอังกะรุตเชเกล10 สลึง10 เหรียญ10 เหรียญอันเนี้ย เนี่ย10 เหรียญอันเนี้ย เท่ากับ 10 เหรียญอันนี้ใช่ไหมครับ10 เหรียญอันนี้เท่ากับเหรียญตัวนี้1เชคเกล อันนี้คือ1เชคเกล10 บาทเมืองไทยอุ๊ย นะครับ แต่ว่าเนี่ย10 เหรียญเท่ากับอันนี้เพราะฉะนั้นเวลาเราไปซื้อของตามร้านค้ามันจะทอนพวกนี้มาหยอดกระปุกไว้นะอย่าไปทิ้งนะครับ แล้วก็เหรียญตัวนี้ด้วย อันนี้คือเหรียญ เขาเรียกว่าอะไรวะเหรียญ50 สตังค์นะครับเนี่ยไอ้ครึ่งเนี่ย นี่ นี่ครับ2 เหรียญอันนี้ เท่ากับ1 บาท2 เหรียญนี้เท่ากับ1 บาท10 สลึง10 เหรียญอังกฤษเนี่ยเท่ากับ1เชคเกลนะครับมาแล้วก็เอาไปหยอดน้ำแล้วกันเพราะฉะนั้นถ้าผมจะหยอดน้ำเนี่ยผมก็ต้องหยอดไอ้นี่เข้าไป50 เหรียญ ไอ้นี่2 เหรียญเท่ากับ1เชคเกลนะครับ จะหยอดให้ดูครับสักครู่นะครับ แต่หมวกวันนี้ร้อนเนาะตอนนี้เวลาประมาณสักเที่ยงได้แล้วแหละมา ที่นี่ก็สงบแบบวันหยุดก็คือวันหยุดครับวันหยุดต้องคือพักผ่อนเต็มที่มากินนมอะไรดีล่ะนมอะไรให้ดูดีล่ะ โอริโอไม่เอาแล้วกันที่ไทยก็มี สนิกเกอร์ที่ไทยก็มี ไอคินเดอร์นี่ที่ไทยก็มีเนาะ อันนี้มันไม่น่าแซ่บหรอกว่าเป็นขนมปังอะไรสักอย่าง ชีโต๊ดรสอะไรอ่ะ ผมก็ไม่เคยกินอ่ะลองชีโต๊ดแล้วกัน หรือว่าอันนี้ดิอันนี้มันออกแนวขนมปังนะ5 เชคเกลเท่ากันแต่ชีโต๊ดมันเป็นยี่ห้อที่ประเทศไทยเราก็มีใช่ไหมแค่เป็นรสชาติเนาะเอานี้แล้วกัน นี่ดีกว่า ขนมที่ไทยเราไม่มีเนาะผมรีวิวนี่ให้ดูเนาะผมหยอดอันนี้ให้ดูแล้วนะไอ้สีแดงเนี่ย โอ้ยมีมือเดียวด้วย ตัวนี้ไม่รับอ่ะ เอ้ากินตังค์มาแล้ว กินตังค์ไปแล้ว เอ้ากินตังค์ผมไปแล้ว แล้วตู้ขนมนี่มันไม่รับไอ้ครับ มันไม่รับ เหรียญสลึงอ่ะ หยอดเหรียญสลึงตู้น้ำก็ได้ กินน้ำโค้กแล้วกัน โค้กกระป๋องยาวอ่ะ46 46 46 46นะครับ เอาไป เอาไปครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม 0.10 10 เหรียญก็ถึงได้เท่า1 บาทนะครับหยอดไป เสร็จละอันเนี้ยที่ผมบอกมันคือเหรียญ50 ตังค์ใช่ไหมครับลองดูนะได้กี่บาท เห็นไหมขึ้นมา5เลยเห็นไหม ร้อยครับครบแล้ว5 บาทใช้เวลาไป5 นาทีได้ อันนี้แล้วกันครับ 4 4 6นะ 4 6 4 แล้ว แล้วเย็นเลยเนี่ยเย็นแล้ว นะครับโค้กที่อิสราเอลครับ เหมือนกันครับรสชาติเหมือนที่ไทยนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลยทีนี้หยอดขนมมั่งเอาขนมอันบนนะเดี๋ยวกินให้ดูด้วย เครดิต1 บาทเห็นไหมต้องหยอดแรงๆตรงนี้ต้องหยอดแรงๆ2 บาทแล้ว3แล้ว4แล้ว อ้าวค้างเลย อีกตังค์แล้ว เมื่อกี้กดถอนตังออกมาครับ กลายเป็นเหรียญ2 บาทนะครับ2 เชคเกลนะ อ่ะหยอดแรงๆ โอเค เรียบร้อย5 บาทแล้วใช่ไหม B อะไรดีล่ะ B4 ก็ได้ B4 นะ B มาแล้วขนมมาแล้ว เรียบร้อยครับ เก็บตังค์ก่อนเก็บตังค์ก่อน ตังค์เหลือมาเดี๋ยวไปแกะกินให้ดูกันที่บ้านไม่ใช่ที่บ้านสิ ที่ห้องแล้วกัน มา ช่วงนี้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เว้นจากคลิปพวกเล่าเรื่องไปก่อนแล้วกันนะครับ มาเปลี่ยนคลิปเปลี่ยนแนวบ้างไม่รู้ชอบเปล่าแต่ก็ต้องลองนะครับไม่ลองไม่รู้เนาะ มาเดี๋ยวพาไปนะครับนี่หนม ไม่รู้หนมอะไรเหมือนกันนะครับ ตู้นี้ผมไม่ได้หยอดบ่อยหรอกเพราะมันแพงครับ น้ำโค้กนี่ถ้าไปซื้อเป็นแพ็ค ตกแพ็คละ 2.5 3 เชคเกลนะครับถ้าหยอดเอาป๋องละ5แพงครับ ไปซื้อเป็นแพ็คมันคุ้มกว่า นี่ คือขนมไม่รู้รสอะไรเหมือนกันเพราะว่าโทรศัพท์ถ่ายคลิปอยู่ เพราะว่าถ้ามันไม่ถ่ายคลิปผมก็จะใช้ Google Translate แปลได้ว่ามันคือขนมอะไร มาลองกันครับ โอ้ เป็นยังไงล่ะ เป็นขนมปังครับเป็นขนมปัง เป็นขนมปังแบบเนี้ย เคลือบงาหรือเปล่าไม่แน่ใจ ขนมปังแห้งๆเลยไม่มีรสอะไรเลย ไม่ผ่านไม่อร่อยเลย ขนมปังกรอบๆขนมปังกรอบๆโง่ๆเลย ไม่อร่อยเลยครับ เนี่ย ตรงแบบเนี้ย ไม่อร่อยอ่ะมันโคกอ่ะ เหมือนครับเหมือนรสที่ไทยเปียบรสชาติเดียวกันเป๊ะ โอเค คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่อง Do Bung ด้วยนะครับอยากรู้เรื่องอะไรคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเหมือนเดิมขอบคุณครับ
ครับ
นี่ครับนี่ครับ EP หน้า EP หน้า EP หน้าจะมาพาชมการตัดผมของคนไทยที่อยู่ที่นี่นะครับ
เพราะรอไม่รอก็อยู่ที่มือช่างครับผม
เดี๋ยวให้ดูตากล้องให้ดูมือตัดแป๊บนึงปุ๊บปุ๊บนั่นแหละ